ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับผมสำหรับรถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์ครับที่ทุกคนรอคอยมานานครับผมครับวันนี้รถแห่เขาก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผมครับตอนนี้ครับก็ไปประมาณนี้ไปก่อนเพื่อไปออกงานก่อนครับผมคันนี้ก็เหลืองานเยอะไม่ว่าเป็นการตีโป่งแล้วก็โป๊สีครับส่วนด้านระบบเสียงระบบไฮดรอลิกทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมครับคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับผมครับคันนี้ก็อัดแน่นฟังก์ชันหลายอย่างไม่ว่าเป็นครับตู้หมุนหน้าไหมครับนี่ตู้หมุนหน้าแล้วก็มีนะครับที่เบ็ดนิ้วหมุนหน้าตู้ยื่นครับรอครับตู้มาใส่ครับตู้ยื่นของเราครับเสียงกลางครับคันนี้ก็เป็นตัวห้าทางครับผมครับดอกกลางครับทั้งหมดครับลูกพี่สายันเอามาเองทั้งหมดไม่ว่าเป็นดอกกลางคานิครับผมใส่ตรงนั้นเสียงแหลมก็เป็นคานิทั้งหมดไม่ว่าเป็นครับแหลมข้างสองข้างเป็นคานิแต่แหลมกลางครับจัดเป็นพิเศษครับเป็น ดี เก้าสิบ สำหรับเสียงกลางไว้ เสียงแหลมตรงกลางครับเป็น ดี เก้าสิบ ครับประสานเสียง mid high ตรงนี้ครับผมครับตัวนี้เป็นเสียงกลางห้าทางครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันเห็นไหมครับหมวก เปิดระบบไฮดรอลิกเห็นไหมครับนี่ใช้ระบบไฮดรอลิกปิดเปิดเลยสำหรับหมวกของเราครับผมครับ คันนี้ก็เป็นตัวสิบสองล้อครับแต่เราตัดระบบคัดซีมาอีกครับผมครับตามคำต้องการลูกค้าครับตัดคัดซีมาคันนี้เราแบบแบบเวทีใหญ่มากเห็นไหมครับเวทีใหญ่มากว่าลูกค้า ใช้ในการเล่นเวทีเป็นส่วนใหญ่จอดเล่นเป็นส่วนใหญ่ครับผมเราถึงทำเวทีเต็มสำหรับตัวนี้ครับ ก็ยังมีเวทีเปิดปีกระบบไฮดรอลิกครับผมครับ นี่ครับฟังก์ชันตู้หมุนก็ประมาณนี้ข้างหลังครับก็เป็นเบสดอก gip กลางกระดอกคานิครับผมสำหรับรถแห่คันนี้ครับผมครับนี่ครับนี่ก็เป็นเวทีเปิดข้างนี้ครับผมครับระบบไฮดรอลิกขึ้นมาครับผมครับ ผมบอกได้เลยครับรถแห่ยุคนี้ถือว่ามาไกลมากครับผมไม่คิดว่ารถแห่จะมาถึงขนาดนี้ครับผมครับถือว่ามาไกลมากทั้งเล่นทั้งเวทีครับแต่ทั้งมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับครับ เวลาทำพื้นเรียบอย่างนี้ครับเวทีครับถือว่าเด่นครับนี่ถือว่าเด่นมากครับแต่เวลาแห่ ก็อาจจะอุปสรรคนิดหน่อยเพราะว่านักดนตรีอยู่รวมกันหมดครับผมแต่รถแห่โดยเฉพาะ อาจมือกลองอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองประมาณนี้ครับแต่นี่ครับเนี่ยมองในสไตล์เวที จะดูมันมีมิติมากขึ้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นครับถือว่าเทคนิคดีมากรถแห่คันนี้ครับผมสายัณต์ซาวด์ครับผมมาครับคันนี้ power ก็จะดูแปลกตาหน่อยครับเพราะว่า power เราใช้ tarp ทุกแท่นครับ power ลูกค้าก็เอามาเองครับผมครับเราใช้ tarp ขับเบสข้างละสองทั้งหมดสี่แท่นครับผมครับแล้วก็จะมีสี่แน่นเป็นขับกลางครับขับกลางทั้งหมดเลยสี่แน่นกลางแหลมสี่แน่นทั้งหมดครับสำหรับตัวนี้ครับ คอร์ส ก็เป็นมารีครับผมครับ เอ็ม อาร์ สี่แปดศูนย์ เอ สำหรับตัวนี้ครับเป็นระบบ เก้าสิบหก เค สำหรับคอร์สตัวนี้ครับพร้อมด้วย stage box mix ลูกค้าก็เตรียมมาเองครับผมสำหรับคันนี้ครับผมครับพร้อมด้วยระบบภายในครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าเป็นการซับเสียงภายในมีครบทุกอย่างข้างล่างข้างบนก็เป็นฟ้า วี พี ให้ลูกค้าสำหรับตัวนี้ครับระบบไฟทั้งหมดข้างบนครับเป็นยี่สิบสี่โวลต์ทั้งหมดครับผมครับเพื่อความใช้งานทนทานครับผมสำหรับตัวนี้แต่ก่อนเราใช้ เอ็ม สอง โวลต์ใช้ switching มันมีปัญหาบ่อยครับเพราะว่ารถวิ่งสะเทือนเยอะตอนนี้เราก็ต่อไฟยี่สิบสี่โวลต์โดยตรงจากข้างล่างขึ้นมาเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับ ดูครับฟังก์ชันเวที ใหญ่มากครับผมครับใหญ่มากการใช้งานครับ จัดเต็มครับสำหรับเวทีรถแห่สายัณห์ครับผมครับรับแดนเซอร์บอกเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หกคนได้สบายสำหรับแดนเซอร์ตรงนี้ครับผมถือว่าคุ้มมากครับสำหรับเวทีสายัณต์ซาวด์ครับผมครับคันนี้ก็วันนี้ก็จะส่งกลับบ้านครับผมครับพี่สายัณจะทำอะไรบ้างต้องไปเพิ่มชุดกองครับ test ชุดกองระบบข้างบนเพราะว่าแกเก่งมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วหน้าที่ของผมคือขึ้นระบบ run ระบบจูนระบบให้ครับ power ดอก อะไรทุกอย่างลูกค้าเอามาเองบวกครับนอกนั้นผมก็ทำการจัดเรียงระบบวางระบบให้แกสำหรับคันนี้ครับผมครับโอเคครับรอฟังเสียงแล้วเดินทางกลับบ้านครับผมคุณครับผม
จากวันที่ฟ้านั้นเคยมองมน เจ้าเป็นคนมาเพิ่มแสงสว่างเติมยิ่งใจของอยู่ข้างๆบอกเคยสนคำคนนินทา ชีวิตที่เคยเสียสูญได้เจ้าชุดดึงอายขึ้นมา หูคักแล้วเดือนน้องลา ว่าหักแท้คือเจ้าคนนี้ คนธรรมดา แต่ว่าพิเศษที่สุดหัวใจของอายแต่ว่าพิเศษที่สุด หัวใจของอายมันหยุดหยุดลงที่เจ้าเท่านั้น อายหักเจ้าหลายเด้อขอบคุณแท้ที่บ่ทิมปา กันหักแท้มีแค่เจ้าเท่านั้นหักเจ้าที่สุดเด้อล่ะคนธรรมดาแต่ว่าพิเศษสำหรับอาย หากแท้มีแค่เจ้าเท่านั้นหากเจ้าที่สุดเด้อล่ะ คนธรรมดาแต่ว่าพิเศษสำหรับอาย